ตอนนี้อยู่พารากอนเสี่ยเขาให้เงินแม่มาช้อปปิ้ง ดูแล้วมันอยากซื้อหมดเลยอ่ะแต่เขาให้เงินมาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องโทรถามแต่ว่าเขาจะโอนมาให้เราเท่าไหร่ ฮัลโหลพี่โตเสี่ยมาเองค่ะเสี่ยมาเองอยู่พารากอนแล้วอยากรู้ว่า budget ให้เท่าไหร่ วันนี้เหรอวันนี้ว่าจะซื้อสกินแคร์นิดนึงมั้ยพอดีหมดของหมด ไม่บรรทัยไปของมันก็ต้องหมดมันเป็นธรรมดา ของหมดแล้วก็ต้องซื้อใหม่ใช่ไหมกระจายรายได้นิดนึง เลยเลยบอกว่าเสี่ยจะให้เงินมาช้อปปิ้งไงก็เลยอยากรู้ว่าเสี่ยจะให้เท่าไหร่จะให้ จะให้เพิ่มรูดไปเลยโอ้โห
โอ้โหเสียใจใหญ่จริง
เออ เสี่ยใจป้ำเนาะรูดไปเลย โอเค เดี๋ยวจัดให้ ขอบคุณนะคะเสี่ยบ๊ายบาย
ระวังวงเงินเต็มนะ
เอาทางสะดวกแล้วค่ะไปเขาจัดเขาไม่อั้น ช่วงนี้เขาเซลล์ด้วยนะ เออจัด summer ช่วง summer เราซื้อนี่เลย ซิสเล่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ
วันนี้ของหมดอีกแล้ว
<laughs> คุณแม่เชิญเลยค่ะ คุณแม่สนใจผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนคะเลือกเลย
แม่ดูสกินแคร์ดีกว่า
สกินแคร์นะคะ เชิญด้านนี้เลย
วันนี้แม่มาดูสกินแคร์ช่วงนี้หน้าร้อน
ค่ะ ค่ะ
แม่ว่ากันแดด
กันแดดนะคะนี่ไง
ก่อนอ่าอ่า
คุณแม่ชิ้นนี้เลยค่ะ All Day All Year
อ่าโอเคนี่
ใช่ค่ะ ได้แปดชั่วโมงขึ้นไปเลยค่ะโดยที่ไม่ต้องทากันแดดซ้ำเลยนะคะ
แปดชั่วโมงขึ้นไปเลยนะ
ทาชิ้นนี้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยค่ะคุณแม่
อ่า
เหมือนผิวได้รับการกางร่มตลอดทั้งวันเลย
กางร่มตลอดทั้งวันเลยใช่ไหมเออน่าจะได้ไม่เป็นฝ้าโอเค
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ในนี้ค่ะ คุณแม่ใช้อันไหนบ้างคะ
ในนี้เหรอคะ
โอ้คุณแม่ใช้หลายอย่างอะมั้ย
ใช้
<laughs> คุณแม่ใช้หลายอย่าง
ใช้ก่อนเลยนะ
อืม
อ่าอันนี้
ชิ้นนี้เลย
ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ล้างหน้า
cleansing ล้างหน้า
อ่า คุณแม่ใช้ประจำนะคะ
อ่าตอนนี้เขานิยมไปที่น้ำตบ
น้ำตบนี่เลย
เอออยากเป็นมากเลย
คุณแม่ คุณแม่คุณแม่รู้จริงเว้ย
อันนี้ก็อันนี้อาหารผิว
คุณแม่ใช้จริงไง
อันนี้อะไรรู้ไหมอันนี้ เพิ่งจะถอยเมื่อสองสามวัน
ก็จะถอยเพิ่งจะถอยใหม่
เพิ่งจะถอยใหม่น้องเขาบอกว่ามันกำจัด พวก
กระฝ้าจุดดำค่ะ
กระฝ้าจุดด่างดำมา
ใช่ ช่วยให้หน้าเราสวยดูเป็นสวยสุขภาพดีผิวสวยธรรมชาตินะคะ
อ่าหน้าขาวใส
ใช่
อันนี้นะแม่โอ๋ว่าเลิศมันเป็น oil ค่ะ
ใช่ค่ะเป็น oil ช่วยให้ผิวหน้าชุ่มค่ะ
มันจะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเออชุ่ม
แล้วก็ผิวดุจกำมะหยี่เลยนะคะผิวเรา
ดุจกำมะหยี่นะจ๊ะเออผิวใส
อ่าผิวจะใสแล้วก็ดูสวย ค่ะ ค่ะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยถุงใต้ตาบนรอยคล้ำด้วยนะคะ
eye cream เนี่ยใช้ประจำ นี่ทั้ง eye ทั้งลิปนะพูดเยอะค่ะเออริมฝีปากจะได้ไม่แตก
ทาริมฝีปากได้ค่ะคุณแม่ค่ะ รอบตาแล้วตามด้วยริมฝีปากได้ใช่
รับตาแล้วก็ริมฝีปากใช่ไหมคะและอันนี้ก็ก่อนนอน
อันนี้ใช่เป็น day กับ night ได้เลยนะคะคุณแม่ค่ะ
เป็น day กับ night ได้เลยนะ อันนี้แม่โอ๋ว่าเลิศ
เลิศค่ะใช่ช่วยฟื้นฟูผิวในเวลากลางคืนได้ดีที่สุดเลย
อ่าก็ดี ฟื้นฟู ชั่วโมงนี้ต้องฟื้นฟูแล้วไม่ฟื้นฟูไม่ไหวเนาะ
<laughs> เวลาเรานอนหลับพักผ่อนนะคะชิ้นนี้จะช่วย่เข้าไปฟื้นฟูผิวให้เรา
เออ ใช เขาก็ฟื้นฟูเราไง
ใช่ค่ะถึงได้สวยขนาดนี้ไง
เออเพราะเราใช้หน้าเยอะไงเออยิ่ง
<laughs> สวยเป๊ะขนาดนี้เลย
บำรุงบำเรอ ใช่ไหมอันนี้นะ ช่วยทำความสะอาดเร็วมากเลยบางทีเราขี้เกียจเนาะต้องมาเยอะอันเนี้ยตึ๊บเดียวอยู่เลยออกหมดใช้ได้โดยไม่ต้องล้างหน้านะคะ three in one อยู่ในนี้เสร็จ
เช็ดค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นโทนเนอร์เป็น cleansing เป็นโฟมล้างหน้าเลยค่ะคุณแม่ใช่
ปืด อ่าเห็นไหม เหมาะแก่เราผู้ไม่ค่อยมีเวลา
เท ค่ะ ใช่มีล้างหน้าอยู่นี่
ใช้หน้าเยอะไงทั้งวัน
เช็ดเลย
นี่นะ
ค่ะ เช็ดออกเลย อืม
เห็นไหม เลิศสำหรับคนไม่มีเวลาอย่างเรา ต้องรีบ
เช็ดเลยค่ะ
ทีเดียวอยู่เอาอยู่เลย
ทีเดียวอยู่เลยค่ะคุณแม่
ตัวนี้ค่ะตัวนี้มันจะช่วยพวกจุดด่างดำของเรานะ
ดำใช่ค่ะ
จะหน้าใส
หน้าใส
ได้ออกไหม
ค่ะ
แล้วตัวที่สองคือ
อาหารผิวค่ะวิตามิน
อาหารผิว อาหารผิวทาไปให้อาหารเขานิดนึง
ใช่ค่ะใช่
แล้วตัวที่สามคือออเดย์ออเดย์เนี่ยเป็นกันแดดบ้านเราแดดร้อนมากยิ่งชั่วโมงนี้นะร้อนมากอันนี้ค่ะแม่บอกว่าเลิศ
ค่ะตัวสุดท้ายเลยตก ค่ะ
เริ่มแต่งหน้าแม่ก็จะมีอันนี้ค่ะ
อ่าเริ่มแต่งหน้า อ่า
อันนี้เขาบอกว่าช่วยให้หน้าใส
ลิปผิวด้วยค่ะคุณแม่ให้ผิวเด้งเปล่งปลั่ง
ลิปผิว ให้ตึงส่วนอันนี้เป็น
อ่า
primer ค่ะก่อนทาแป้งแป้งจะได้ติด
ใช่ค่ะ
จบแต่งหน้าได้เลยค่ะ
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งแต่งหน้าเสร็จแล้วนะอันเนี้ยสิบนาทีก็เสร็จส่วนกลางคืนก็เหมือนเดิม แต่แม่ใช้อันนี้ก่อนเดี๋ยวนี้ต้องน้ำตบเพราะแตะไม่ค่อยอยู่ต้องตบ
ค่ะ
มันจะเข้าไปลึกนึกออกมาแตะไม่เข้าต้อง
ค่ะตบนิดนึงอ่า
ตบมา
ตบแล้วอยู่
อยู่เลยตบปุ๊บอยู่ปั๊บแล้วก็อันนี้
อยู่เลย อ่ะคุณแม่ใช้ชิ้นนี้
อันที่สอง
ค่ะตัวท็อปเลย
อันที่สองแล้วก็
จริงๆแล้วคุณแม่ใช้กลางคืนได้ตัวนี้มันเป็น day กับ
อาหารผิว
night
บำรุงหน้าบำรุงบำเรอ
นี่คุณแม่ใช้เป็นประจำค่ะชิ้นเนี้ย
ลดริ้วรอยชั่วโมงนี้ต้อง
ค่ะ
อาศัยนิดนึง ลดเยอะ
<laughs>
แล้วก็อันนี้นะคะอย่าลืมออยชอบมาก
ดีมาก
อันนี้ด้วย
เติมน้ำให้กับผิวให้ผิวฉ่ำ
เติมน้ำให้กับผิวผิวจะได้ฉ่ำๆเออไม่ได้หน้าแห้งชั่วโมงนี้
ใช่ให้ผิวฉ่ำฟู ให้ให้ผิวฉ่ำฟูดูอิ่มน้ำเลยข่วดนี้
เอ อแชมพูดูอิ่มน้ำเห็นไหมคะและลืมไม่ได้คือ
ค่ะ <laughs>
eye cream ตัวเองใช้และสามีใช้
มันก็หมดไปคุณแม่ต้องเอาไปหลายกระปุกเลยนะ
โอ้โหซื้อทีก็สาม
<laughs>
แม่โอ๋ว่า ดี
ดีแต่คุณแม่สวยมากเลยนะคะดูสิหน้าคุณแม่เด้งเด้ง
อืม ซิสเล่ค่ะ
ค่ะ
แม่โอ๋ว่านะที่ต้องมีติดบ้านแล้วต้องควรใช้เลยนะกลางวันเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่เลยไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นใช้ชิ้นเดียวเลย
ค่ะใช้ชิ้น เดียวเลย
All Day All Year ตัวนี้ค่ะมันมีกันแดดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แปดชั่วโมงแล้วทำให้หน้าเด้งใสตัวเดียวเอาอยู่ทาแป้งได้เลยจบส่วนกลางคืนนะคะที่แม่ใช้นะ
ใช่ ใช่ค่ะ น้ำตบเลย
น้ำตบนะคะและอีกตัวหนึ่งที่ต้องต้องมีเลย eye cream
eye cream
แม่บอกว่าต้องมีนะคะและต้องใช้ eye cream
สุดยอดเลย
แล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งพอแล้ว
เดือนหนึ่งคุณแม่มากี่ครั้ง อุ้ย <laughs> บอกได้ไหมเนี่ยคุณแม่
เอาว่าไปที่ไหนบ้าง <laughs> บางอย่างไม่ต้องให้เขารู้ก็ได้เออเนาะเออใช่เรารู้กัน
ค่ะ ใช่
เอาไปฝากเสี่ยแม่เขาให้เงินมาไม่ซื้อของฝากเขา
เออเดี๋ยวเขาจะ
เอ อนี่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 
งอนนะคุณแม่อืมมีอันนี้เลยของคุณผู้ชาย
นี่สำหรับ ผู้ชาย
ทาเช้าเย็นเลยค่ะ
ทาเช้าเย็นนี่
ลดริ้วรอยด้วยค่ะเป็น
ให้เขาใช้ตั้งแต่ตอนเข้าวงการใหม่ๆซื้อให้เขาใช้
after shave เออตอนเข้าวงการใหม่ๆเลยเหรอคุณแม่
อันนี้สำหรับ
บำรุงลดริ้วรอยของผู้ชาย
ผู้ชายไงเพราะผู้ชายบางทีเนี่ยเราให้ทาอะไรเขาไม่ค่อยทานึกออกไหม
เขาไม่ทาค่ะ
ล้างหน้าเสร็จนอนแต่ไม่ได้มันต้องบำรุงบำเรอนิดนึงตัวเดียวเอาอยู่เช้าเย็นจบ
อันนี้เช้าเย็นเลยเอาอยู่เลยค่ะเช้าเย็นเป็น after shave ได้ด้วยนะคะ
จริงๆซิสเล่เนี่ยเขามีน้ำหอมเนี่ยนะแม่ใช้แม่ใช้น้ำหอมของซิสเล่อยู่นะ
ค่ะ
ไม่มีใครเหมือนเดินไปเนี่ยเขาจำได้เลยอ่ะ
เออกินนี้เลยต้องกินนี้เลย
ไปดูน้ำหอม แม่โอ๋ว่าดีมากน้ำหอมเขาติดทนนานและไม่เหมือนใครด้วยนะ
แปดชั่วโมงขึ้นไปเลยค่ะคุณแม่
สิบสองชั่วโมงเลยแม่ทา
คือ
ฉีดเช้าถึงเย็น
ฉีดฉีดฉีดเช้าทิ้งทิ้งเสื้อผ้าไว้ลงตะกร้ายังได้กลิ่นอยู่เลย
ใช่ ไปนะไปดูน้ำหอม
หอมถึงวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ใช่เดินมาเนี่ยกลิ่นแต่ก่อนนี่มีพี่วิอ่ะได้กลิ่นน้ำหอมมาเดินมาบอกกลิ่นเหมือนน้ำหอมแม่โอ๋พี่วิอ่ะจำได้
อ่า มีลาดพร้าว
นี่ ตัวนี้แม่โอ๋ว่ากลิ่นหอมมาก
ค่ะ
อันเนี้ย
ใช่ค่ะคุณแม่ใช้ทุกวัน
โอ้ใช้เวลาไปงานตอนเย็นเนี่ยนะ
ค่ะ
ตัวเดียวเอาอยู่เดินมานี่คนจำได้เลยเพราะกลิ่นเขาไม่เหมือนใครกลิ่นเนาะ
ใช่ กลิ่นหอมมากค่ะกลิ่นเย้ายวนเลยค่ะ
เย้าอยู่ ดูเซ็กซี
ดูเซ็กซี่ค่ะ
่ แม่โอ๋ว่าเลิศอันเนี้ย
ใช้นานแล้วค่ะหลายปีแล้วค่ะโซเดลูนค่ะ
ใช้หลายปีเซอร์เดรูน
โซเดลูน
เฮ้ยมีอีกขวดหนึ่งอ่ะ
อ๋ออยู่นี่ค่ะคุณแม่นี่ค่ะชิ้นนี้เลย
นี่นี่
ได้
อันนี้เย็นเย็นหอมหอม
ชื่นใจขายดีด้วยค่ะกลิ่น
นี่ อันนี้เลอเดอซัวเป็นสาวหวานไงสายหวาน
ค่ะ อืมสวรรค์
สาวหวานหวาน
แม่โอ๋ว่าแม่โอ๋ว่าเป็นลุคไหน
ได้ทุกลุคค่ะ
ได้ทุกลุคค่ะ ได้ทุกลุค
อ๋อแล้วตอนนี้เขาออกน้ำหอมใหม่นะ
น้ำหอมใหม่มีแล้ว
นี่ หกกลิ่นนะ สำหรับ summer
กลิ่นนี้กลิ่นนี้เลยอูแบร์ นะคะ หอมมากค่ะคุณแม่ใช่หอมเย็นๆสบายๆ
เบาๆ เย็นๆสบาย
นุ่มๆอืม คุณแม่ค่ะวันนี้ของใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
มา
มีทั้งหมดครบนะคะ คุณแม่ลองดูค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีหลายชิ้นเลยค่ะ
โอเค เสร็จเรียบร้อยภารกิจจบสิ้นแม่โอ๋ว่า
อันอันนี้มีของฝากนะนี่ถุงของคุณแม่นะของฝากด้วย
เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
มีของแถม สำหรับใครที่ดูสกินแคร์นะคะแม่โอ๋ว่าซิสเล่ ดีแน่นอนค่ะมาตามกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
โอ้ภารกิจเสร็จแล้วค่ะวันนี้ซื้อของเสร็จแล้ว สบายใจกลับบ้านนอนหลับ
อยากได้อะไรเพิ่มไหมคะคุณแม่
โอ้ยอยากได้เหมือนกันนะแต่เกรงใจเขาจังไปทานข้าวดีกว่าหิวนะ ครั้งหน้าแม่โอ๋ว่าจะไปทำอะไรอย่าลืมติดตามกันนะคะ